สอง สาม ตึง อาจารย์นี่ต้องบอกว่า มันบ่เสมอครับ เขาอยากให้ตัดตัวนี้นะพี่น้อง ตัดแป๊บมันนี่ครับ ให้ตอมันสูงบ่ซ้ำกันนะครับ มาจัดไป นะครับ 4.8 พัด ใส่บาร์สั้นครับ <laughs> บาร์ 11.5 นิ้วครับ บาร์เล็กแล้วก็เป็นไอ้โซ่เล็กนะครับผม มา เอาเลยครับ จัดไป มันคือบ่ขาดวะ เอ้า
เข้าไปถึง
ไหน เหลือตัวนี้เนาะ
ยังเหลืออีกนิดนึง เพราะว่ามันใหญ่ไง
โอ้
นี่เหลือตรงกลาง
ตรงกลางบ่
ค่ะ
มึงบาเด้ มันทะลุบ่นี่ โอ้เหลือตัวนี้เนาะ เนี่ย
นิดนึง
มันบ่ทะลุครับนี่เหลือประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว ผมเสียวตัดฝั่งนี้รัดเนาะ ตัดฝั่งนี้ครับ โอเค เอาไหมเอาไหม เอาเลย
นิดนึง
อ่ะ โอ้ย ย้ำตัวดู หนึ่ง สอง เฮ้ย แตว คือบ่ขาดวะ
งัดสองฝั่ง
คือบ่ขาดไอ้โอ้โห ดูดิเหลือตรงไหนตรงนี้บ่
ดูรูดูรู ดูรูดูรู
ตรงไหนเธอ ตรงนี้เลย ใช่ไหม
น่าจะใช่
นี่เนาะ
ประมาณนั้น
เอาไหม
มองไม่เห็นเลย
อ่ะ ครับลองไหมครับ มันบ่ขาดเพราะบามันสั่นครับบามันสั่นนะ กันเงาๆคือของข่อยมันก็ขาดอยู่
What? ยังคือคงเคยนะ
อันนั้นละเอาเลย
น่าจะปักโค้ด
เอาละ
มีบ้าเลย
นี่ครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยเอาเตรียมตัวดู เอา หนึ่งสองสาม แฟ ตึง
เป็นอันว่าเรียบร้อย
นี่ เห็นไหม ดู เรียบร้อย
ปรีชา ร็อคแอนด์ลาว คอยบอแนนคุณลาว ปรีชาร็อคแอนด์ลาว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  ปรีชาร็อคแอนด์ลาวไม่รอแต่เราใจ ปรีชาร็อคแอนด์ลาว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  ปรีชาร็อคแอนด์ลาว กินเหล้า ทุกวี ปรีชาร็อคแอนด์ลาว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  ลาว ลาว ลาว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